ดีค่ะวันนี้พวกเรา Around the Dale
<laughs>
แม่ฝน
ปะปะไดและ
และ เดลเดลนะคะ วันนี้เรามารีวิวของออกใหม่อีกแล้ว นั่นก็คือไอศครีมของ KFC นะคะ เป็นไอศครีม Rocky Pink เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน หวานซ่อนเปรี้ยว
เปรี้ยวจี๊ดเลย
แต่ว่าน้องเดลกินไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าข้างในเป็นนม แต่น้องเดลมีนี่ <laughs> อะไรเอ่ย
มีน้ำเอาเป็นว่ามีน้ำแล้วกัน
น้องเดลมีของน้องเดล
เดี๋ยวจะบอกว่าน้องเดลไม่มีอะไรกิน
น้องเดลมีนะคะ แล้วก็อันนี้น้องเดลกินได้ไหม ไม่ได้น้องเดลรู้นะคะ เดี๋ยว เอากินเข้าไปแล้วเป็นยังไงล่ะ
เปรี้ยว
ลองมั่ง กรอบ เปรี้ยวๆหวานๆ
เนี่ยสีชมพูมันเป็นเหมือน เป็นสตรอเบอรี่หวานๆถ้าเกิดจะมีเม็ดสีแดงๆอ่ะ
จะมีเม็ดสตรอเบอรี่ด้วย
บังเลย
จะมีเม็ดสตรอเบอรี่นะคะ เป็นแบบ รสชาติคล้ายๆเหมือนสตรอเบอรี่อบกรอบ ใช่ไหม เหมือนแบบที่เราซื้อสตรอเบอรี่อบกรอบกินกัน อร่อยดีค่ะ
อืม
อร่อยนะ คนละ15 บาท ลองไปซื้อมาทานกันดูนะคะ ถ้าชอบ ต้องสำหรับคนที่ชอบรสเปรี้ยวด้วยนะ ถ้าคนชอบสตรอเบอรี่ก็จะรู้สึกว่า อร่อยมาก ก็อร่อยดีค่ะ
กินแบบเนี้ย
เขามีขายถึงวันที่ 21 กรกฎาคมเอ้ย สิ้นเดือนกรกฎาคมหรือเปล่าที่เท่าไหร่ไม่รู้
20 กรกฎาคม
มีขายถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ก็ลองมาลองซื้อกินกันก่อนที่เขาจะหมดเขตนะ
มาเจจ้า
โอ้เดี๋ยวบอกให้มาซื้อในเซ็นทรัล
บ๊ายบาย
คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปซื้อไอติมให้น้องเดลก่อน เอาไหม